ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล how are you? Hello, hello, how are you? How are you? กระจูฮุกู I love you, I love you, I love you everybody. <laughs> I love you, I love you. Welcome to my live stream. I am Thai Thai man. <laughs> My name is Selina Moore Onkel. Yeah, Onkel Boy นะ My name is Boy. I come from Thailand. I come from Thailand, from the province นครราชสีมา อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ หมู่บ้านทุ่งไร่โล่งนะครับ I love you. Ich bin der Liebe. Ich liebe euch. Ich bin der Liebe from Ganzen บ้านทุ่งไร่โล่ง I love you, I love you, you know my name Boy. ฉันเป็นลุงของเซรีนามัว ซึ่งเป็นดาราและนักร้องอยู่ทางยุโรปนะครับ โดยเฉพาะประเทศเยอรมนี หลานคนนี้ลุงเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดนะครับ แล้วก็สอนให้เธอเป็นคนดีนะครับ ไม่เคยสอนให้หลานเสียเลย มีแต่ความรักแจกแจกกันนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็วิ่งหนีก่อน <laughs> Danke für die Follow. Danke อาอากุกุย Danke ขอบคุณมากที่คุณรับฉันเป็นเพื่อน I love you, I love you. ผมเป็นคนไทยมาอาศัยอยู่ที่เยอรมนี หลานผมเป็นดาราและเป็นนักร้อง ผมก็เป็นที่รู้จักของคน ก็คิดว่าทั่วโลกแหละครับ แต่คนไทยรู้จักผมน้อย เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปปรากฏตัวที่ประเทศไทย แต่ทางยุโรปรู้จักผมหมดแล้ว I love you, I love you. ถ้าใครอยากรู้ก็ไปกดติดตามเซรีนามัวนะครับเซรีนามัวเซรีนามัวเอาอินสตาแกรม und ยูทูบ und ติ๊กต็อกโอเค กระสุนหาย Danke. <laughs> Ich danke euch. โอ้ละหนอ ค่อยเป็นตัวปลาขอ โอ้ไม่ใช่ปลาขอสิ ค่อยเป็นคนไทย ไม่ใช่ปลาขอ ค่อยชอบกินปลาขอใหญ่ ค่อยอยากกินต้มแซ่บ ฉันอยากกินอ่าแป๊ะซะปลาช่อนนะครับ อุ๊ยทำยังไงจะได้กินแป๊ะซะปลาช่อนนะครับอุ้ยเราก็ไม่ชอบกินเนื้อสัตว์อยู่แล้วไม่ต้องกินหรอกเนาะกินแกงเห็ดก็พอแล้วล่ะ ที่นี่ที่ประเทศเยอรมัน In Deutschland gibt auch แกงเห็ด เดี๋ยวจะมีคนไปเก็บเห็ดแล้ว เราก็ขอเขาทานด้วยไม่ต้องไปซื้อนะครับ Hallo Liebling, habe dich lieb. โอเค อีก next.